สวัสดีครับสองลูกนี้เป็นแบตของลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะส่งขนส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ Puma เป็นสเปคสูงเลยนะครับของ Puma อันนี้แบตไซส์กระบะนะครับ สเปคของรุ่นนี้ก็คือ รุ่นนี้จะเป็นขั้ว R นะครับ อันนี้เป็นรุ่น หนึ่งสามศูนย์ ดี สามสิบเอ็ด ขั้ว R นะครับตัวนี้ อันนี้ร้อยแอมป์เต็มนะครับ cca แจ้งมา แปดร้อย ก็วัดจริงก็ได้เกินนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ เก้าร้อย cca นะครับตัวนี้ ส่วนลูกนี้ก็จะเป็นขั้ว L นะครับสองลูกนี้เนี่ยลูกค้าสั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการ packing แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ เคสนี้จะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ส่งเป็นขนส่งไป อันนี้ผมชาร์จไฟเต็มเรียบร้อยทั้งสองลูกแล้วนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นแบตประเภท SMF ปิดสนิทนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องไอกรดนะครับ รุ่นรุ่นนี้รับประกัน หนึ่ง ปี ตัวนี้เป็นขั้ว R นะครับขั้ว R บวกจะอยู่ด้านนี้ ลบอยู่ด้านนี้ ส่วนอันนี้เป็นขั้ว L นะครับ กลับกันก็คือบวกจะอยู่ด้านนี้ ลบอยู่ด้านนี้ขั้ว L อันนี้ลูกค้าจะไปใช้ใน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ส่วนลูกนี้เนี่ยจะใช้ในรถกระบะเป็นกระบะขั้ว R นะครับ อันนี้ชาร์จไฟเต็มนะครับ ติดสติกเกอร์ รับประกันลูกค้าตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ลูกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ติดสติกเกอร์ร้านนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ เดี๋ยวเรามา packing แบตสองลูกนี้ แล้วส่งให้ลูกค้าทางขนส่ง อันนี้ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ใกล้ๆร้านเนี่ยสามารถมาเปลี่ยนที่ร้านได้นะครับ แต่ในเคสที่อยู่ไกลๆหรืออยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมส่งให้ทางขนส่งได้นะครับ ปัจจุบันสะดวกนะครับ ไม่ช้านะครับ กรุงเทพปริมณฑลประมาณ หนึ่งถึงสอง วันได้ของนะครับ ส่วนต่างจังหวัดต่างภาคประมาณ สองถึงสาม วันได้ของนะครับ เดี๋ยวเรามา packing สองลูกนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับครับ ครับตอนนี้ก็ packing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็น Puma นะครับ PUMA Black รุ่นสเปคสูงนะครับ หนึ่งสามศูนย์ ดี สามสิบเอ็ด ขั้ว L กับขั้ว R นะครับ อันนี้ส่งต่างจังหวัด ก็ลูกนี้เป็นขั้ว L นะครับ ตัวนี้ส่งไปจังหวัดราชบุรีทางขนส่งนะครับ ส่วนลูกนี้เป็นขั้ว R นะครับ ส่งไปที่จังหวัดพังงานะครับ อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ในการส่งสินค้าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้านะครับ ส่งทางขนส่งไม่นานนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันน่าจะได้รับของนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆสนใจเนี่ยอยู่ไกลก็จัดส่งได้นะครับ ปัจจุบันส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคสูงในรถปิกอัพนะครับ อ่า ก็จะเป็น Puma ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดต้องการค่าไฟสูงๆ ค่า cca สูงๆ รถติดเครื่องเสียงก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มาฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ